หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามากิ๋นผลไม้เนาะ มีสับปะรดกับแก้วมังกรขาวเจ้า ป้าดาวจะนั่งกิ๋นหั้นเนาะ ไปเจ้า ไปกิ๋นตวยกั๋นเนาะ มาเจ้า มาเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ไปซื้ออันแก้วมังกรมาเนาะ กับอันสับปะรด แก้วมังกรขาวเจ้า หาสีแดงบ่เจอเนาะ มีเสียงดังเข้ามาในบ้าน ป้าดาวก็ปิดประตู๋แล้วเนาะ เปิ้นทำบ้านเจ้า บ้านลายตึกนี่แหละ ป้าดาวมันกิ๋นข้าวงายต่างตอนเนาะ ข้าวเจ๊าอะเจ้า มากิ๋นเอาประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงอะ บางทีก็กิ๋นบ่าย 2 ข้าวมื้อเดียวมากิ๋นเพียงมื้อเดียวเนาะ ข้าวสองมื้อ มื้อเจ๊ากับมื้อตอน เอามากิ๋นมื้อตอนมื้อเดียว ต๋อนบ่ายๆ ป้าดาวก็หากิ๋นผลไม้นี่แหละเจ้า จะซื้อมาไว้ในตู้เย็นเนาะ ซื้อมาเป๋นลูกเป๋นลูกอีกอะ เวลากิ๋นเฮาก็เอามาปอกเอา สับปะรดนี่บางครั้งซื้อมา มันหัวใหญ่ ผ่ากิ๋นครึ่งนึ่ง เหลือครึ่งนึ่ง ถ้ากิ๋นบ่ทันก็ มันก็เสีย เอาทิ้ง แค่นั้นน่ะ ไปซื้อมาใหม่ แต่ส่วนมากบ่ได้ถ่ายคลิปพักนี่นะ กิ๋นผลไม้นั่นนะ ป้าดาวเอาอัน โทรศัพท์เสียบอันไม้เซนผี วางโต๊ะกับข้าวเนี่ยเจ้าเนี่ย <laughs> สับปะรดอร่อย เอากินกับข้าวอะให้ล้ำเนาะ สับปะรดนี่แค่น้อยหัวน้อยค่ะ หัวแค่เนี้ย เหมือนกับ สับปะรดนางแล ของเมืองไทยนั่นนะ กินคนเดียวหั่นเอาเจ้าชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเต็มปากพอดี <laughs> มาในเจ้าปีป้าน้าอาไปสอบผลไม้เนาะ กินผลไม้ผลไม้ จิ้มกินจิ้มกินเลยก็เรียกมด <laughs> อิ่มแล้วล่ะเนี่ย เจ้าว่าบ่อิ่มนะ แก้วมังกรลูกใหญ่อย่างเจ้ายังพอหัน สับปะรดนี่ยังมีอยู่นั่นน่ะปอกมันจะหมดมันเยอะเนาะ อิ่มอีกอะ อิ่มอิ่มอิ่ม หั่นแล้วก็ต้องกินให้หมดเจ้าเอาทิ้งไว้มันก็เสีย ไม่อยากเก็บใส่ตู้มันไม่เยอะเจ้าเหลือน้อยเดียวบ่กี่กำ รถ มีแบบรถโรงพยาบาลมา <laughs> ออกจากปื้นตึกนี่ไปเนี่ยรถเนี่ย กอดตึกที่ป้าดาวอยู่นะมันตึกคนเฒ่าอ่ะเจ้า มันเป็นตึกรัฐบาลญาติป้าดาวอยู่นี่นะ คนอายุ80 90 100ไปอยู่จันหนึ่ง เวลาป่วยมาก็รถโรงพยาบาลก็มาเอาอีกอะ ตึกนี่มันเป็นตึกของรัฐบาลเนี่ยเป็นเอาเลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ ป้าดาวแข่งขาดีป้าดาวก็อยู่จันบนอีนะ ไผเป็นอย่างมาโทรไปโรงพยาบาลนี่5 นาทีนะมาถึงละรถ ไวขนาดละไวขนาดละ มันจะจ้านะ5 นาทีนะถึงบ้านนะบอกว่าโรงพยาบาลนะอยู่ใกล้อยู่ไกล5 นาทีนะ อิ่มเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปฉันนี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหมดพอดีเลยเจ้า